ใครเป็นทาสขนมญี่ปุ่น ตามแอดมาที่ดองกิเลยจ้า มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง
มาเริ่มกันที่เมนูแรกเลย นั่นก็คือนมฮอกไกโดปัน บอกเลยว่าเข้มข้นสุดๆค่ะ
พุดดิ้งนมก็มีนะ จะเป็นรสคาราเมลหรือจะเป็นรสชาเขียวก็มี ตามด้วยขนมดังโงะจ้า
หรือจะเป็นโมจิสตรอเบอรี่ก็มีนะ
น่ากินมากทุกคน
มาต่อกันด้วยชีสพายแท่ง หรือจะเป็นเค้กมันหวาน หรือจะเป็นไอศครีมเกล็ดน้ำแข็งวานิลา ส่วนอันนี้เด็ดมาก เป็นไอศครีมวานิลากินคู่กับมันเผา ฟินสุดๆทุกคน ต่อไปก็เป็นข้าวโพดอบชีส บอกเลยว่าน่ากินมากยั่วน้ำลายสุดๆ ชีสยืดๆไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขนมโคโรเกะกรอบนอกนุ่มในสุดๆ ขอบอก โซนนี้ก็จะเป็นวาฟเฟิลไส้ช็อกโกแลต แล้วก็ตามด้วยโมจิโรลเค้กจ้า ยังไม่หมดนะทุกคน ยังมีไอศครีมสอดไส้วานิลาแล้วก็ไส้ชาเขียวด้วยจ้า และตัวนี้ทีเด็ดเลยจ้า ไอศครีมนมข้นสุดฮิต มีแบบบาร์ด้วยนะ ใครอยากทานก็แวะไปที่ดองกิได้เลย